สวัสดีครับผมทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกแล้วครับ วันนี้จะมาทำการ เปลี่ยนเบ้าโชคครับ โอเคครับเราไปดูกันเลยครับ
ตัวหนูหนุนได้ไหม
นี่ครับ
เอาตัวหนูหนุนได้ไหม
อะไรได้
เปลี่ยนเบ้าโชค
ไม่ต้องใหญ่เอาเล็กนิดเดียวนั่นน่ะ
คอยนี่ครับตัวนี้ครับผม
นั่นน่ะก้อนเล็กๆอ่ะนั่นน่ะ
เนี่ยตัวนี้อยู่ในเบ้าโชคครับ
หยิบมาเลย หมุนไว้ข้างหลังอ่ะ หมุนข้างหน้ามา
นี่ครับเบ้าโชคตัวใหม่340ครับ ของแท้ใช่ไหม
ไม่รู้มันหยิบมาให้อย่างเงี้ย
อ๋อ
แค่ละของโตต้า
พูดอะไรกับมันก็ไม่ได้
ครับ
ของโตต้าใช่เลย
ใช้ได้ใช้ได้
ร้านนี้พูดอะไรกับมันก็ไม่ได้
ครับผม นี่ครับผมซื้อมาแล้วครับ
ใช่ไหมพี่หมาน เออเด็กพี่ขอโทษขอโทษ
แรง
ทำการขึ้นแม่แรงครับผม
ต่ำเนี่ย มันจะขึ้นยากแต่พอมันสูงอ่ะ มันจะขึ้นง่าย เสร็จแล้วก่อนที่จะขึ้นแม่แรงให้ไปเหยียบไอ้อะไรสักหน่อยให้มันสูงขึ้นหน่อย จะได้ขึ้นแม่แรงง่ายๆหาอะไรลองเหยียบขึ้น
นี่ครับ นี่ครับ เบ้าโชคอยู่ข้างบนครับผม
สามขาก็เรียกสามขา ข้างล่าง
นี่ครับกำลังหมุนสายเบรกออกครับ ถอดออกเรียบร้อย ตัวนี้ก็ต้องเอาออกครับลูกยาง
ดูได้
ลูกหมากกันโคลงก็ต้องเอาออกเหมือนกัน
เรา
ถอดลูกหมากกันโคลง ดึงออก
แต่มันไม่ใช่ไงแต่ว่า
ไปครับ อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้แน่นนะครับค่อนข้างจะแน่นเพราะน็อตก็ตัวใหญ่มาก ต้องใช้ด้ามต่ออย่างนี้ครับ
มันเป็นอย่างนี้เขาก็ทำแค่ครั้งเดียว
มือไม้อ่อนไปหมดแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ทำหลายคัน
ไม่ถ้าผมไม่ทำไม่ว่า
เอาโอ้เรียบร้อยครับไม่แน่นเท่าไหร่
เนาะออกวะ
ฮะ
ออกวะ
ได้แล้ว
เราใจเขาใจเรา
ได้แล้วได้แล้วมันหมุนตามเปล่าพี่
เอา อีกตัวมา
เอาตัวนี้มาครับ โอเคจับไว้พี่โอเค นี่ครับช่วยกันครับช่างผู้ชำนาญงานของเรา <laughs> ล็อกครับ หมุนตาม
เดี๋ยว
เอาเลยพี่ เรียบร้อยครับ หมุนตาม
สรุปใส่ขันนะ
ก็พี่เขาขันเอง มันไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าพี่เขาช่างเขายังอายุยังน้อยอยู่
อายุยังน้อยใช่ไหม
อายุเขาไม่เยอะ
เลข5 ไปแล้ว
ใช่เอา ได้ไหม แน่นเหมือนกันครับ
5ขึ้นแล้วนะ
เรียบร้อยครับน่าจะได้แล้วล่ะ
มันเลยดอนเมืองไปแล้วนะ
ได้แล้วครับ สองตัวนี้หนัก
เลยดอนเมืองเลยหลักสี่ไปแล้วดอนเมือง
<laughs> โอเคครับผมก็รอออก นี่ครับผม ก็รอเคาะออกครับ ยังครับยัง โอเคข้างล่างต้องตอนนี้ไปอยู่ดูข้างบนครับนี่ครับผม กำลังจะถอดเบ้าโชคออกครับ ตัวนี้มันเสียต้องเปลี่ยนเบ้าโชคเสียงอาการเป็นไงพี่ มันดังก๊อกๆใช่ไหม มันเหมือนกับ ฮะ พวงมาลัยก็ไม่ตรงนะครับผมพวงมาลัยนั่นนะครับ นี่ถ้าตัวนี้เสียนะครับ
โชคแตกพวงมาลัยก็บิดไปข้างขวา
อ๋อ
ซ้ายแตกก็บิดไปข้างซ้าย
ครับผมนี่เป็นความรู้ครับผม น็อต3ตัวครับ เอาโชคออกครับผม
แป้นตัวนี้ เข้าไป
ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเวลาออกก็ถ้าถอดข้างบนแล้วก็ นี่ฮะ โอเคนี่ครับผมออกมาแล้ว นี่ทำการหมุนเลยครับ งัดออก
ใช่ไหมพี่
ใช่ไหม
เป็นไหม
ลูกปืนแตก
ลูกปืนแตกครับผม
แล้วหนูจะรู้ไหม เสียไหม
จริงๆนะพวกช่างเนี่ยเขาพี่หมานเขาดูแป๊บเดียวนะเขาดู ไอ้บางคนนะเขาตรวจอย่างนะอันนี้ไม่ต้องตรวจอะไรแค่เขย่าดูเขาก็รู้นะผู้ชำนาญเนาะ นี่ครับนี่เบ้าโชคตัวนี้ ลูกปืนแตกครับวันนี้ หนีบไว้ก่อนครับ
น้ำขันนะน้ำขัน
อ่ะหนูไม่เหยียบให้พี่ไป
น้ำขันยกเลยยึดยก
อ่าฮะ เรียบร้อยครับ
ที่มันเอาผมขึ้นก็ไม่ธรรมดานะ
ออกแล้ว ไม่แน่นเท่าไหร่ครับ เอาละครับ
แล้ว
ไอตัววันนั้นน่ะมีสองอันเหมือนวันนั้นนะฮะ อ่ะหมุนพร้อมกันนะครับสองฝั่ง ทำไม
ไปนาฬิกา
แล้วก็ผ่าน
<laughs>
ไปท่าแรงไปเพราะยา ไปสวรรคโลก
สวรรคโลก <laughs>
หรือจะไปชุมพร
นี่ครับออกมาแล้วครับ นี่
ดูออกมาแล้ว
เห็นไหมครับไหนลูกปืนแตก นี่ อันนี้เขาเรียกเบ้าโชคครับนี่ วันนี้ลูกปืนแตกเลยครับเห็นไหมเละเลยครับอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ครับ นี่หมุนตัวใหม่เข้าไปแล้วครับ
ไปส่งพี่หนูเอ้ยไปส่งหนูหน่อยพี่นี่
ตัวใหม่เอี่ยมเลย
บ้านหนูอยู่ตรงเนี้ย
เออ
อ่า
แต่ต้องลุยน้ำเข้าไปนะ
อันนี้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
340นะ
ดีไหมพี่หมานตัวเนี้ย
อืม
โอเคอยู่มันไม่เป็นไรหรอกตรงนี้
มันไม่ด่าเลย
มันไม่ด่าใช่ไหมโอเคใช้ได้
ถ้ามันด่าก็
ปอมมันไม่ด่าเนี่ย ใช้ได้ไหมเดี๋ยวนี้ปาก
ตอนนี้ก็ เอาสปริงขึ้นไปยึดไว้เหมือนเดิม
ไอ้รู้จริงแกไม่น่าใส่สปริงนะกว่า
นะ
ไม่น่าใส่สปริงแกก็โค้งเดียวก็พอแล้วไม่ได้นี่
<laughs> นี่ครับข้างบนนี่แหละครับผมเห็นไหมครับที่เบ้าโชคอยู่นะ
ไหนอะ ใส่เลย
โอเคใส่ไปเลย
เลยปึ๊บทีเดียวเลย
นี่ครับ แน่น
ไอ้นิ้วแย่ อ่ะ
ตรงไหมพี่ ไม่ตรงพี่ ยังไม่ตรง
อ้าวดันดึงเลย
ดันเข้ามา ด
เดี๋ยวู
ก่อนเอามือจับดูก่อน
อ้าว ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ดันเลย โอเค เรียบร้อยครับดันตัวนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดันไว้ก่อนดันไว้ก่อน
ดันไว้เปลี่ยนหมุนน็อตก่อน หมุนน็อตเข้าไปเอา
วางเลยพี่หมันเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งมาดันขึ้นอีกหน่อยนี่ ดันขึ้นอีกหน่อยนี่
นี่ครับ
เอาวางเลยพี่หมัน
หัวน็อตตัวนี้ครับ
โอ
เอาตัวนี้ดันเข้าไปยังไม่ได้เลยตัวนี้
เค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขันตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เข้าไป
นี่ ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่มันนี่เหรอมันหักมันขดเลยในตัวนี้
เบอร์14ครับ
หมุนน็อต3ตัวครับ
อ่ะพี่หมานไปทำข้างล่างมาเดี๋ยวผมตรงนี้ให้
นี่
อืมมันมีหยังเดียว
ข้างล่างเสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วมีน็อต2ตัวเอง แต่ของผมมันถอดออกได้เลยตรงนี้มันจะมีล็อกถอดนะ มันไม่ต้องงัดครับหมุนน็อตข้างล่างครับผม ตอนนี้ประกอบเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ได้ครับเรียบร้อยครับนี่ ใส่ยากนักนะ นี่โอเคพี่
และอันนี้คืออะไร
เรียบร้อย ไอตัวปิดเบ้าโชคครับนี่ ไอตัวนี้ตัวติดปิดเบ้าโชคเนี่ยมาปิดนี้ ไม่ให้พวกดินพวกอะไรมันลง อ่ะ หมุน
ตัวน้ำโอ้โห เฮ้ยพี่หมาเดี๋ยวนี้ไว้ยเฮ้ยมีตัวน้ำอีก ตอนนั้นบอกว่าน้ำไหลเอง
อืม อืม โอเคครับ
พี่คม
ไล่ให้หมดเลย3ตัวครับตัวยึดโชคหัว
เธอเตรียมตัวเสียค่าสัมปทานด้วยนะ
ตรงเบ้าโชคครับ
มีตั๋วน้ำแล้วนะ
โอเคเรียบร้อยครับ ใส่เบ้าโชคไปเลยเนาะตัวปิดนี่เนาะ ใส่เข้าไปเลยเนาะ แค่นี้เองเหรอ อ๋อเหรอเหมือนมันจะไม่หลุดเนาะอ๋อแต่พอตัวนี้ลงมาปิดใช่ไหม ตัวปิดเบ้าโชคนะครับ ก็ไม่ให้น้ำไม่ให้พวกเศษดินเศษฝุ่นลงไป โอเคเรียบร้อยครับ
ไปเลยกับคู่
ข้างล่างก็ใส่ เรียบร้อยแล้ว2 ตัวหมุนเข้าไป
ไปหาคู่เลย
แล้วก็ใส่ กันโคลง ลูกบาศก์กันโคลงแล้วก็หมุนในตัวสายที่น้ำมันเบรกเข้าไปครับเรียบร้อยครับตัวนี้ก็
แล้วไอ้นุชหายไปไม่ต้องสงสัยไอ้นุชไปหาคู่เลย
ผมหมุนเข้าไปครับหมุนแน่นๆหน่อยครับโชคนี้ต้องใช้กำลังพอสมควร ในการหมุนเข้าไปต้องต่อด้ามด้วยครับ เพราะว่าต้องแน่นน็อต2ตัวครับข้างล่าง ใช้ประแจจับอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันหมุนตามครับถ้านั้นมันจะหมุนตามครับ ต้องหมุนแน่นหน่อยตัวนี้ อ้าว ปึ๊บ ไอ้นี้ต้องตั้งศูนย์ไหมไม่ต้อง
ตั้ง
ตั้งใช่ไหม
แต่มันบิดก็ต้องตั้ง
อ๋อถ้ามันนั้นก็ต้องตั้งนะครับถ้ามันไม่ตรงก็ต้องไปตั้งศูนย์ด้วยนะครับ โอเคครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับวันนี้ก็ ถ้ามันศูนย์ไม่ตรงเราก็ต้องไปตั้งศูนย์ใหม่ครับแต่ถ้าศูนย์ มันได้อยู่ก็ไม่มีปัญหาครับนี่ ก็วันนี้ก็เปลี่ยนเบ้าโชคนะครับลูกปืนแตก ลูกปืนเบ้าโชคแตกครับก็เลยทำการเปลี่ยนไป นี่ครับเป็นแท็กซี่ครับผม เรียบร้อยครับนี่เห็นไหมครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับของใหม่โอเคครับ ในราคา340 บาทครับเบ้าโชคครับ ก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ